ก็ไอจุดบกพร่องของผมก็น่าจะเป็นการเปิดหน้าแบบไม่ป้องกันอาวุธอะไรเงี้ยก็มีทีมวีนัมนั่นแหละแล้วครับแล้วก็หัวหน้าค่ายก็ช่วยให้ระบบป้องกันตัวดีขึ้นแล้วก็มาหลบแบบ footwork ฟุบฟับฟุบฟับขึ้นมากขึ้นให้แบบมี step มวยสากลเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เราไม่เคยได้ทำอะไรอย่างนี้เราก็เสริมให้มันเยอะขึ้นครับผมก็ซ้อมมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
คุณจะต้อง rematch กับทางมาลาเทสตาคุณรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้ประกบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เจอกันไปก็ยังค้างคาใจอยู่ครับผมเขาก็แบบยังพูดจายังอะไรอยู่ตอนนั้นก็ยังค้างคาใจอยู่ก็อยากให้มันแบบจบกันในไฟนี้ให้มันตัดสินให้มันรู้ไปเลยว่าใครแบบชนะจริงๆกันแน่ครับผมตอนนั้นก็จะมีประเด็นดราม่านิดนึงครับผมตอนต่อยเสร็จวันนั้นผมมองว่า ผมแข็งแรงกว่าแล้วก็ออกอาวุธได้เยอะกว่าแล้วก็แน่นกว่าครับวันนั้นก็เขาก็อาจจะผ่อนปลายแผ่วปลายไปครับเพราะว่าเขาก็ล้มเยอะแล้วก็โดนอาวุธเยอะด้วยตอนนั้นผมก็ติดตามดูเขาตั้งแต่ไฟแรกที่เขาเข้าวันลุมพินีเลยครับผมเขาก็ ยังแบบ ปรับตัวไม่ได้ตอนแรกๆแต่ช่วงหลังเขาก็ฟอร์มดีขึ้นเลยครับเขาก็นิ่งขึ้นแล้วก็อาวุธคมขึ้นแล้วก็แบบจัดจ้านขึ้นครับผมก็มองว่าเขาพัฒนาขึ้นเยอะเลยครับกว่าที่ผมเจอก็ประมาทไม่ได้แล้วก็ต้องเตรียมตัวไปอย่างดีเหมือนกันครับไฟนี้ก็เจอกันในพิกัด 66.6 ครับประมาณ 147 ปอนด์ครับผมก็ เป็นพิกัดที่ผมยังไม่ได้ทำมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วแต่ผมคิดว่าผมก็ทำได้แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผมก็มีน้องๆมีนาบินช่วยแล้วก็มีนักโภชนาการช่วยในการทำน้ำหนักผมคิดว่าผมน่าจะทำได้แล้วก็คิดว่าจะต่อยดีกว่า 70 ไฟที่แล้วครับไฟที่แล้วผมคิดว่ามันใหญ่ไปหน่อยก็อยากจะลดเวทลงมาสัก 145เนี่ยแหละครับก็อยากจะลงไปหารุ่นนาบินครับผมร่างกายดีขึ้นกว่าไฟที่แล้วครับผมก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ต่อยพร้อมกับนาบิลกับยูนิสครับผมก็จะได้ไปแบบเป็นแก๊งจะได้ไม่เหงาครับผมก็เตรียมตัวมาดีครับผมก็ตั้งแต่ต่อยเสร็จก็พักประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็หัวหน้าค่ายก็เรียกเข้าค่ายซ้อมมวยแล้วครับผมแล้วก็หัวหน้าค่ายก็มา train เองกับมือเลยไฟนี้ก็น่าจะหลบหมัดได้ฟุบฟับฟุบฟับดีขึ้นนะครับผมใช่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกผมนะครับยูนิตนาบินแล้วก็ปตทนะครับพวกผมก็ไปเต็มที่แน่นอนไฟนี้พัทยาต้องรู้จักครับผมทุกคนเป็นกำลังใจด้วยนะครับจะทำให้เต็มที่ทำให้ได้รับชัยชนะแน่นอนครับ